สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ extern file นะครับ extern file ก็คือไฟล์สร้างไฟล์หลาย ๆ ไฟล์ไว้ในโปรเจกต์นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่เราใส่คำว่า extern นะครับ จริง ๆ ใส่ก็ไม่ใส่ก็ได้ครับ มันก็คือ extern file เหมือนกันครับ ทีนี้ ทำยังไง มาอธิบาย กันก่อนนะครับ source code กันก่อนนิดนึงครับอันนี้ก็คือ preprocessor นะครับ include regex51.h นะครับ หมายความว่ารวมไฟล์ภายนอกเข้ามาร่วมในการ compile ด้วยนะครับ compile ให้เป็นไฟล์ hex นะครับ ก็คือแปลนะครับ แปลให้เป็นไฟล์ hex คือเลข36นะครับ ส่วนจุด h นี้ไม่ใช่ไฟล์ hex นะครับ จุด h นี่คือ h file นะครับ h file แต่ไม่ใช่ไฟล์ hex นะครับ h file นี่จะเป็นไฟล์36นะครับ แต่ในนี้คือ h นะ h file อย่างนี้นะครับ h file นะครับ h file นะครับ อย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่เลข36นะครับ ถ้า36มันจะต้องเป็น hex file อย่างนี้นะครับ มันต่างกันนะครับ ทีนี้เหล็ก x51 นะเหล็ก x51 ก็คือการกำหนดชื่อนะครับ กำหนดชื่อแทน address นะครับ ของตัว microcontroller นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำและมาใช้งานได้นะครับ ถ้าเป็นตัวเลขจะไม่เข้าใจนะครับ จะสามารถใช้งานได้ยากนะครับ ต่อไปอันนี้ก็คือฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นนะครับ เป็นฟังก์ชันลบนะครับ ทำการลบนะครับ ทีนี้ส่วนต้นนี้ก็เรียกว่า output นะครับ หรือ output หรือ output หรือ return type นะครับ เนี่ย return type อย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือชื่อฟังก์ชันที่เราตั้งขึ้นเองนะครับ ผมตั้งชื่อว่า sub นะครับ ลบนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ input นะครับ หรือ argument นะครับ argument ที่แปลว่าถกเถียงนะครับ เอาขึ้นมา ทำอะไรกันอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่า argument นะครับ อันนี้ก็ตัวแปร i ตัวแปร j นะครับ คั่นด้วยคอมมานะครับ เพื่อให้รู้ว่า เป็นคนละตัวกันนะครับ ตัวแปร i กับ j คือตัวแปรที่เราสร้างขึ้นเองนะครับ ให้มีค่าอยู่ในช่วงนี้นะครับ unsigned char unsigned char ก็คือ0ถึง255นะครับ ทั้งหมดก็256ค่านะครับ ส่วนวงเล็บปีกกาก็คือ loop นะครับ loop การทำงานนะครับ loop การทำงานของฟังก์ชัน sub นี่นะครับ ส่วน return return ก็หมายว่าย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับไปไหนครับ ย้อนกลับไปที่ sub นะครับ ย้อนกลับให้ฟังก์ชัน sub ตรงนี้นะครับ ซึ่งฟังก์ชัน sub นี้ครับก็จะมีช่วง output นะครับ อยู่ในช่วง0ถึง255นะครับ คือ 256 ค่านะครับ i ลบ j ส่วน i ลบ j ก็คือ เอา i นะครับตั้งแล้วก็ลบด้วย j นะครับ เสร็จแล้วเอาค่าที่ได้มาใส่ไว้ใน i นะครับ ส่วน return ก็คือเอาค่าผลลัพธ์จาก i ลบ j นะครับ ไปให้ฟังก์ชันย้อน return นะครับ ตามชื่อนะครับ อันนี้คือคำสั่ง return นะครับ ย้อนกลับมาให้ฟังก์ชัน sub ตรงนี้นะครับ ซึ่งมีค่าอยู่ในช่วงชนิดตัวแปรนี้นะครับ0ถึง255ครับ อันนี้ฟังก์ชันที่เราสร้างเอง อันนี้ต้องมีฟังก์ชันนี้นะครับ ถึงสามารถสร้าง ไฟล์หลาย ๆ ไฟล์ในโปรเจกต์เดียวได้นะครับ หรือสร้าง extern file หลาย ๆ extern file นะครับ ไฟล์ภายนอกได้หลาย ๆ ไฟล์นะครับ ซึ่งก็คือตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ อันนี้คือฟังก์ชันหลักนะครับ void แปลว่าไม่เอานะครับ ไม่เอา output นะครับ แล้วก็ไม่เอา input นะครับ ฟังก์ชันหลักแบบไม่เอา output แล้วไม่เอา input นะครับ นี่ loop การทำงานของฟังก์ชัน main นะครับ ส่วน unsigned char นี่นะครับ unsigned char ตอนนี้เป็นการประกาศตัวแปร k นะครับ คือ k นี่เราตั้งชื่อขึ้นเองนะครับ ให้อยู่ในช่วง unsigned char นะครับ ค่า0ถึง255นะครับ บรรทัดต่อไปนะอันนี้คือ statement ครับ จบคำสั่งนะครับ อันนี้คือ k เท่ากับ sub แล้ววงเล็บ25นี่อันนี้หมายถึงอะไรครับ20หมายความว่า20ก็เอามาใส่ไว้ใน อันนี้คือ sub นะครับ คือฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชัน sub นี้นะครับ เอา20นะครับมาใส่ไว้ใน i นะครับ แล้วเอา5นะครับมาใส่ไว้ใน j นะครับ แล้ว i ลบ j ก็ได้เท่ากับ20ลบ5ก็ได้ครับ15นะครับ แล้วก็ return ค่าไปให้ฟังก์ชัน sub นะครับ หมายความว่า sub ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็น15นะครับ แล้วก็เอาค่า15ตรงนี้นะครับมาใส่ไว้มาเก็บไว้ใน k นะครับ ก็จบนะครับ หลังจากบรรทัดนี้ก็เข้าสู่ โหมด ประหยัดพลังงานนะครับ คือไม่ทำอะไรนะครับ อยู่เฉยๆนะครับ ทีนี้เราก็มาทำกันเลยนะครับ แล้วก็ รูดไปอย่างนี้นะครับ คลิกขวานะครับ copy นะครับ จากนั้นคลิกไฟล์ครับ Ctrl V ครับ จากนั้นก็ไฟล์ครับ คลิกไฟล์ คลิก Save As ครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อครับ ex นะเดี๋ยวนะ ex นะ extern นะ tern 2นะครับ เป็นไฟล์ตัวที่2นะครับจากนั้นต้องตามด้วยนามสกุล c นะครับ จุด c นะครับแล้วคลิก save ครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนสีนะครับ ทีนี้ เราลอง compile ครับ ผ่านไหมครับ ผ่านได้ไงครับงง target นะ ไฟล์ c นะครับ ด้านนะครับ0 0 warning นะครับ เครื่องจุด c นะครับ แต่อันนี้ไม่ได้สร้างไฟล์ hex นะครับเราต้องเข้าไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมไม่มีไฟล์ hex นะครับ แล้วก็คลิกอย่างนี้ครับ คลิกตรงไม้ตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกที่ไว้นะครับ สามารถเปลี่ยนเบอร์ MICROCONTROLLER ได้ที่นี่ครับ target ครับ AT 89S51 ครับ เราทำใช้แค่ 12 เมกนะครับในการสอนนะครับ คลิก use on chip ROM นะครับ use on chip ROM ก็หมายความใช้ ROM ภายในไม่ใช้ ROM ภายนอกไม่ใช่หมายความใช้ ROM ภายในนะครับ แล้วคลิก output ครับ คลิก create hex file ด้วยครับ จากนั้นคลิกโอเคครับ จากนั้น compile ใหม่ครับ มันผ่าน อ๋อ คือ อันนี้มัน เราจะทำไฟล์ไว้หลาย ๆ ไฟล์นะครับ อันนี้เราต้องเอาออกนะครับ ให้เหลือแค่ฟังก์ชัน prototype พอนะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน prototype นะครับ รูปแบบนี้คือฟังก์ชัน prototype นะครับ ตัด loop ออกนะครับ แล้วก็ใส่ semicolon เข้าไป semicolon ก็คือ statement ครับ จบคำสั่ง เราจบคำสั่งจบเลยนะครับ เสร็จแล้ว เลื่อนไฟล์เราก็มาใส่แล้วนะครับ เอาไว้นี่นะครับ คือหมายความว่ามันจะเรียกใช้นะครับ อันนี้คือไฟล์หลักนะครับ จะทำการเรียกใช้ไฟล์ย่อยนะครับ หรือ extern file นะครับ โดยผ่านฟังก์ชัน prototype ตัวนี้ครับ พอเรียกตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะโดดเข้ามานี่ได้นะครับ มันก็จะเข้าใจตรงนี้นะครับ ทีนี้ลอง compile ครับ0 error 2 warning ครับ มัน warning อะไรครับ ดูครับ Reference made to unresolved external นะครับ หมายความว่า ภายนอกไม่ได้อ้างอิงครับ ภายนอกไม่ได้อ้างอิงนะครับ อันนี้คือไฟล์ C นะครับ หมายความว่านอกไฟล์ C นอกไฟล์ C นะครับ อันนี้ external หมายนอกไฟล์ C เนี่ยไม่ได้อ้างอิงครับ หมายถึงตรงนี้ครับ project pane นะครับ หน้าต่าง project นะครับ คลิกขวาครับ คลิกขวานะครับ คลิก add existing file ครับ extern 2.c นะครับ ที่เราสร้างขึ้น double click ครับ เข้าไปแล้วนะครับ ถ้าไม่เข้าคลิก add นะครับ คลิกปิดครับ เสร็จแล้ว compile ครับ ผ่านแล้วนะครับ0 แล้ว2 warning ครับ ใช้แรมไป10ไบต์นะครับ X data คือแรมภายนอกไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้คือ ROM 32ไบต์ครับ เป็นนั้นว่าฟังก์ชันนี้จบแล้วนะครับ ทีนี้ลอง compile ดูครับลอง debug ดูครับ เราก็อะไรครับคลิกขวาครับ คลิกตรง extern นะครับ คลิก i นะครับ คลิกขวานะ add i to what 1คลิก j ครับ add j to what 1ครับ แล้วก็คลิก extern อีกครั้งนะครับ โอเคครับขวา k ครับ add k to what 1ครับ โอเคครับ จากนั้นคลิกขวา ติ๊ก hex ออกครับ ติ๊กขวาติ๊ก hex ออกให้เป็น decimal นะครับ คลิกขวาติ๊ก hex ออกให้เป็น decimal นะครับ จากนั้นเราก็ compile ครับที่ step ครับ เห็นไหม20ลบ25มาจากไหนครับ การทำงานนะเวลาเราทำงานมันจะมาเริ่มต้นทำงานตรงนี้นะครับ มาตรงนี้นะฮะ20เห็นไหม i ครับ20ถูกต้องนะครับ5เท่ากับ j นะครับ j เท่ากับ5นะครับถูกต้องนะครับ นะ20ลบ5ถูกต้องนะครับ แล้วก็ ผลลัพธ์ก็เอามาไว้ใน i นะครับ แล้วมีคำสั่ง return นะครับคำสั่ง return ก็ return ค่าไปให้ฟังก์ชัน sub นะครับ คลิกครับ มันจะ return ค่าไปให้ฟังก์ชัน sub นะครับ คลิกครับ I เห็นไหม i ลบ j แล้วเอาผลลัพธ์มาไว้ใน i นะครับ i ก็เลยกลายเป็นจาก20นะครับก็เป็น15นะครับ เจอฟังก์ชัน return นะครับไปให้ฟังก์ชัน sub ตอนนี้ sub ก็จะมี15นะครับ คลิกตรงนี้ดูครับ sub ตรงนี้เท่ากับ15แล้วนะครับพอ15ก็มาเก็บไว้ใน k ครับ k จะต้องเป็น15นะครับ คลิก run ครับ คลิก step ครับ เห็นไหมครับ k เป็น15แล้วนะครับ k เป็น15แล้ว คลิกต่อไปครับ ไม่มีคำสั่งให้ทำหมายความว่าเข้าสู่ โหมดประหยัดพลังงานนะครับโหมดประหยัดพลังงาน คืออยู่เฉยๆครับไม่ทำงานครับ ก็ จบนะครับวันนี้ อ๋อยังครับยังครับ เราพูดถึง extern ใช่ไหมครับ เราก็ต้องลองใส่คำว่า extern ลงไปนะครับ สาเหตุที่เราต้องใส่อาจจะเพื่อให้เรารู้ว่า มันเป็นไฟล์ภายนอกนะครับถ้าเราไม่ใส่เราอาจจะไม่รู้นะครับก็ใส่ไว้เพื่อเตือนก็ได้นะครับ ความหมายเท่ากันครับ คลิก debug ครับคลิก start stop ครับ แล้วก็คลิก build ครับ0 error 0 warning ครับ กินแรม10ไบต์โค้ด32เท่าเดิมนะครับ ผ่านนะครับ คือตรงนี้เราจะทำไม่ทำก็ได้นะครับ ใส่ extern ก็ได้ไม่ใส่ extern ก็ได้นะครับ ก็แค่นี้ครับวันนี้ ติดตามบทต่อไปครับสวัสดีครับ